เพราะว่าเป็นจุดแรกแค่800 เมตรไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นู่นอยู่ข้างบนนู่นนะ
ทำไมที่ดูรีวิวมาไม่ใช่แบบนี้วะ
โอ๊ย
เดียวนี่
โอ
โอ๊
ย้
ออกแล้ว ขวาก็ขวา
ขวาไหม
ขวาก็ขวา
เอาวะ นิดนึงป๊อปนิดนึง
โอ้โห
ลงทันปะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไป
สวัสดีครับ
ตั้งแคมป์ไม่ไปขึ้นภูกันนะฮะซึ่งวันนี้ภูที่เราจะไปก็คือภูกระดึง
ใช่ครับ ภูกระดึงจังหวัดเลย
ซึ่งในแมปเขาบอกว่าอีกประมาณ4 ชั่วโมงนะฮะกว่าจะถึงจุดขึ้นอุทยาน
อีกยาวไกล
ก็คือตีประมาณแล้วประมาณ5 โมงกว่าจะถึง
ใช่ครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่3 ธันวา
ใช่แล้วซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับทำให้
หยุดยาว รถค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงนะครับ
รถ ใช่ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมี
โอ้
ที่จอดรถให้เราหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เรากังวลนะตอนนี้นะฮะ
ใช่ จริงๆทริปนี้เราไปกันทั้งหมด6 คนนะครับแต่ว่าเราแบ่งกันไป2 คน 2 คน 2 คนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทางเข้าอุทยานเนาะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยก็ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอรีบเดินทางก่อนละกัน
โอเค โอเค
ไปเจอกันที่นู่นเลยเย้
โอเค
ถึงแล้ว
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ถึงแล้วไงเรากำลังจะไป
ถึงแล้วกำลังจะไปซื้อบัตร
ซื้อบัตรเพื่อบัตรนี้เห็นเขาบอกว่าจะเอาไปใช้เพื่อขึ้นภูด้วย
ใช่ในวันพรุ่งนี้อันนี้
3 5 4 5ไปนะ
นะฮะ ตู้จำหน่าย
มือน่าลงมา
กดเลย
โอเคเสร็จแล้ว
เราเป็นรถส่วนบุคคล4 ล้อ
ไม่ สี่ล้อแล้วก็ ผู้ใหญ่เรามาผู้ใหญ่2 คนนะฮะผู้ใหญ่2ก็มีให้เลือกอันนี้อัตราค่าบริการ
4 ล้อขั้นเดียวไง เราก็อยาก2 คนเราไม่มีเด็กแล้วก็ยืนยันเลยปะ
ใช่ใช่ ใช่
นี่ไงเราก็รวมมาทั้งหมด110 บาท
ก็จะไปรวมทั้งหมด110 บาท
ซึ่งใส่ธนบัตรได้
ใช่จะเหรียญก็ได้ธนบัตรก็ได้
100เงินทอน10 บาท
ได้มาแล้วตั๋ว โอเค
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วอันนี้รายละเอียดมันก็จะบอกอยู่ว่าผู้ใหญ่ 2 คน
พรุ่งนี้เช้าก็เข้ามาก็โชว์บัตรเลยเด้อ
ขอบัตรอะไรครับ
ครับโชว์บัตรเลยเพราะ พรุ่งนี้เช้านักท่องเที่ยวอาจจะเยอะรถจะเยอะโชว์ด่านตรงนี้แหละ เอาคืนนี้น้องนอนที่ไหน
เดี๋ยวนอนข้างในข้างล่าง
นอน ไป
ครับโอเค
กางเต็นท์นอนข้างใน
ครับผม
ว่าจะ โอเคตอนนี้เราก็ซื้อ
ตั๋ว
บัตรผ่านเสร็จแล้วนี่บัตรผ่าน
ใช่ครับบัตรผ่านเดี๋ยวไปดูที่พักข้างล่างกัน ที่เราจะนอนคืนนี้
ก็นี่ไง
นี่ไม่ใช่ตรงนี้สิ
แล้วก็นอนบนรถไม่ใช่เหรอ
เออว่ะหรือจะนอนบนรถแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ จุดจอดรถ โอเคครับ
ศูนย์บริการลูกค้าเนี่ยแหละ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ไปแล้ว
ไปแล้วฮะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาจอดรถที่ หน้าตึกศูนย์ บริการ นักท่องเที่ยวของอุทยานภูกระดึงเนาะอุทยานแห่งชาติภูกระดึง แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะ นอนกันข้างล่างนี่แหละ เพราะว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้วก็ออกแต่เช้าแล้วก็แย่งชิงการลงทะเบียนกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเพื่อที่จะขึ้นไปบนภูกระดึงให้ได้นะฮะณตอนนี้นะฮะเพื่อนกำลัง ลงไปเพื่อโทรหาเพื่อนอีก4คนนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่รู้เพื่อนอีก4คนไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ ทำอะไรกันต่อดีนะฮะซึ่งตอนนี้ อ้าวเจอเพื่อนแล้ว ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับเนี่ย
ผิวแห้งดิ
ต้องทาครีมขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยปกติทาขาวหมดเลยจ้า
จริงเหรอ
อืม
มีวิธีแนะนำในการทาครีมไหมคะ
อ้าว สวัสดีตอนเช้านะคะ
ทำไมดูรีบขนาดนี้
ฮะทำไมดูรีบ โห ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวคนเยอะมากตอนนี้
แต่ว่าเขาบอกให้ลงเปิดที่เดินขึ้น6 โมงนะ
เหมือนจะเป็น6 โมงเช้าแต่มันก็ต้องรีบลงทะเบียนก่อนนะฮะ
กี่โมงแล้วตอนเนี้ยตีสี่
ตอนนี้เวลา
ยังไม่ตี
ตี 3
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่14 องศานะฮะตอนนี้หายใจเป็นควันแล้ว
ใช่ฮะ ไม่ขึ้น
นี่สุดก็ได้เรื่องงามยามดีนะฮะเรากำลังจะเดินขึ้น ภูกระดึงถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
<laughs> เพิ่งจะเริ่มขึ้นมาเองยังไม่ได้เข้าเขตที่เขาตรวจสอบข้อมูลเลยพอดีตอนเช้ามันวุ่นวายนิดนึงคนเยอะมาก
ทางเข้า
ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเช้ามาเรามาเริ่มกันที่ตอนนี้เลยแล้วก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านี้ด้วยว่า เรากำลังจะขึ้นภูกระดึงกันแล้วตอนนี้เราก็ฝากชั่งน้ำหนักไปแล้วกับลูกหาบไปอันนี้ก็คือของที่เราแบกมา
สรุปแบกเองเกือบทั้งหมด
<laughs> สุดท้ายก็คืออารมณ์แบบแบกเองทั้งหมดซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะผ่านประตูซุ้มของอุทยานแล้วเราจะยื่นบัตรที่เรา ตรวจสอบมาเมื่อกี้นี้ให้ทางนี้เขาเปิดให้เราเข้าเนาะ ที่อุทยานมีแผนที่ขาย10 บาท
10 บาทฮะ
10 บาทเองซื้อได้ถ้าใครอยากดูเนาะตอนนี้เราผ่าน
ผ่านประตูทางเข้าใหญ่มาแล้ว
ประตูทางเข้าใหญ่มาแล้วกำลังจะเริ่มเดินขึ้น
นี่ก็เริ่มทางขึ้นเขา
จุดขึ้น ทางขึ้นเขานะฮะซึ่งตอนนี้เราเริ่มเดินประมาณ 8:15 15แล้วด้วยแล้วซึ่งนี่
15 แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> ที่เขาว่ากันว่าจุดแรกจะหินที่สุด จุดแรกจุดสุดท้ายจะหินที่สุด <laughs> คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย
คือรอดแค่ไหนแค่นั้นล่ะค่ะ ไม่รอดก็ถอยกลับมา
เพื่อนหายไปไหนหมดวันมึง
นู่นอยู่นี่นี่อยู่นี่
เพื่อนทิ้งไปแล้ว อันนี้คือ ฝั่งเพื่อนเรา4 คน ตอนขึ้นก็ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวฉันลงไปนอนรอข้างล่าง2 คืนนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวฉันลงไปนอนรอข้างล่าง2 คืน
นอนข้างบน
คืออะไรนะจะลงไปเลยเหรอ
เออไม่ขึ้นแล้ว
มึงก็ขึ้นสักซ้ำนึงดิไปนอนซ้ำข้างบนก็ได้ได้ปะ
จะบอกว่าจุดแรกคนก็จะเยอะๆประมาณนี้แหละ แต่หลังจากนี้คนก็จะเริ่มหายไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ใช่เราเดินลำเขานะ <laughs> เขาไปกันหมดแล้ว
เดินกัน ระวังป๊อป นั่นนั่นนั่น ระวังนะ โอ้ พี่สู้พามาทางอะไรเนี่ย
ทางที่เขาเดิน
โอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่ทางที่เราเดิน
พี่สู้พามาเขามากันเป็นแถวเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นจุดแรกแค่800 เมตรไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นู่นดูข้างบนนู่นน่ะ
นี่เดินมา <laughs> เดินมานานจัง ทำไมที่ดูรีวิวมาไม่ใช่แบบนี้วะ
จริงๆแค่ซ้ำเดียวเราก็คือผู้พิชิตแล้วนะ
งั้นเราไปเจอกันที่
แล้วเดี๋ยวไปเจอ
งั้นเราไปเจอกันที่จุดพักจุดแรกกันเลยดีกว่า ไปเร็ว
ไม่ได้ให้นั่ง ไม่ไหวแล้วเพื่อน
ยัง
ไม่น่าพามาเลย
ถึงแล้ว พักอยู่ไหนวะ
ทำไมคนเยอะจังวะเฮ้
ตอนนี้ถึงซัมแหก
ก็ถึงซ้ำแรกแล้วซ้ำแรก
ซัมแหก
ซ้ำแหกนี่มาจากเหนื่อยแหกๆวะ
สงสัยจะใช่ไงเพราะนี่โอ้ยเหนื่อยมาก
ก็สมคำลือที่บอกว่า เรียกว่านะซ้ำแรก1 กิโลเมตรแรกจะทรหดนะฮะก็โหดจริงๆ มีแต่ทางชันชันนั้นเลย เหนื่อยมาก
แล้วก็เดี๋ยวจะไป หาอะไรกินอยู่ตรงนู้น
เออใช่เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเราจะไปหาอะไรกินก่อนตรงนู้นเพราะซ้ำแรกจะเป็นจุดพัก ก็สมควรมีแหละ
จุดแรกเลย
<laughs> ก็สมควรจะมี มันจะเป็นพวกแบบคล้ายๆตลาดย่อมๆที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินที่นี่
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อ
แล้วก็เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวลุยต่อ
ใช่ต้องเดินต่อแล้วต้องขึ้นให้ถึงภายในก่อนบ่าย 3
ไม่เอา
5 โมงก็ยอม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ขอไม่ระบุละ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ มาดูสภาพนะคะ โอเค เนี่ย
โอ๊ย เหนื่อยแหก
ก็ เราจะต้องกินอะไรแล้วเราไม่ไหวละ ตั้งแต่เช้าเอาตื่นตีอะไรคะตีสองอย่าใช้คำว่าตื่นไม่ได้นอน
เราไม่ได้ถ่ายคน อยู่ไม่ได้ถ่ายคน อยู่ถ่ายร้านอาหารดูหิวถูกไหม
ใช่
<laughs> นี่ซื้ออะไรกันโอ้ยเขาบอกว่าแตงโมต้องกินขึ้นมาต้องกินแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม โตหรอ กูอยากกินผลไม้ดอง
นี่
มา
ตอนนี้เราออกจากซัมที่หนึ่งแล้ว
ใช่
เรามาที่ซัมที่สองซึ่งเราไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ซัม เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ
ไม่ศึกษาก่อนจ้า
เรามา first ไง first เรามาครั้งแรกเราก็จะเจอแบบครั้งแรก แล้วก็เจอเซอร์ไพรส์ครั้งแรก ทุกคนตอนนี้มีไม้หมดเลยนะฮะซึ่งเราก็ใช้เต็นท์ของเราเนี่ยเป็นไม้นะฮะในการคำทางถ้าต้องใช้ ซึ่งดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้ทางระหว่างไปจากซัมหนึ่งไปซัมสองทางมันไม่ได้ชันมาก
กิ่งไม้หล่น
กิ่งไม้หล่น <laughs> ทางไม่ได้ชันมากให้มันเดินสบายๆเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
กว่าเดิม
ตอนแรกว่าจะตายให้ได้เลย เหนื่อยมาก
เออเฮ้ยเราเจอแมวภูเขาอ่ะทุกคน มีแมวภูเขาด้วยมึง
เมียวเมียวเมียว
อุ้ย
ขู่เหรอ
ลองใส่กล้องเลย นี่หาซื้อไม้มาบ้างดีกว่าไว้คราวหน้า
มีประโยชน์มาก
มันจะมีคราวหน้าหรือเปล่าวะเนี่ย เราจะมีคราวหน้าปะวะ
บอกได้ตอนนี้ว่า ไม่
ไหนก็มีนี่
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไหมไหวไหม
ได้ขอบคุณครับ
โอ้ยลืม
คุณไปทางไหนดีวะเนี่ย
เหมือนกัน
อีกคนด้านหลังเป็นไงบ้างเนี่ย
สู้ตาย น่าจะถ่ายตั้งแต่ตรงนั้นอะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เสียนตาม
ไม่ไปทำอีท่าไหนเนี่ย
กิ่งไม้
จัดให้
เฮ้ยนั่นโดนทุกคนเลย
เจ๊หน่อย
กัดขวดไว้กัดขวด
บ้า
พี่ซูมันต้องเอาตูดเอาทางนู้นมันแหลมกว่านิ้วขาดแน่นิ้วขาด
ยากอยู่เนี่ย
มันฝั่งลึกเหรอ
มันลงไม่ลึกหน่อย
นิดเดียวนึง
อ๋อ้
โอ ออกแล้ว ไม่เห็นหรอกมันเหล็กมากเลย
อ๋อ
เอาออกไปของเธอเอาออกไปของเธอ
เราเอามาคืน
พี่ซูเอาออกไปของเธอ
อีกประมาณเท่าไหร่นะ1 กิโลกว่าวะใช่ถึงหลังแปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปต่อหลังแปอีกจะใกล้ถึงแล้วตอนนี้เกือบบ่าย 3 โมง เราจะไปถึงกันกี่โมง เฮ้ยมองไม่เห็นทางไอ้ป๊อป
เนื้อสะพายหลัง
ไม่ได้
สะพายหลังก็ไม่ได้
สะพายหลังมันเธอต้องปรับสายใหม่
หรือไม่ก็สะพายหน้าก็ไม่ได้อีนี่ใหญ่
ไหนเราสะพายหน้าดิ <laughs> ไม่ได้
เดินขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ว่าแบบเดินมันดีสุด
โอ้
อ๋อ
สุดท้ายละ สุดท้ายลอกหรือเปล่าอยากไปทางนี้ป่ะล่ะขวามือป่ะ ไปป่ะล่ะ
ขึ้นสำหรับคนเดินมึงเดินขึ้นไปก่อนเดี๋ยวมึงรู้
อ๋อไม่ไปแล้วเห็นน้องเดินแล้วไม่ไปละ <laughs> อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายที่จะไปถึงหลังแป เป็นบันไดให้เลือกสองฝั่งว่าจะไปฝั่งไหนนะฮะซึ่งมันไปจนกันอยู่ดี
ไปขวาก็ขวา
ขวาไหม
ขวาก็ขวา
เอาวะ
โอ้โหก้าวแรกก็
ลงทันปะ
โอ้
โอ้
โอ้โหเลือกทางไหนดี
สายดิ โอ้ โห โอ้โห
มึง
โอ้
โอ้โห
ได้ครั้งเดียว
โอ้โหนี่ครับถึงกับโหเลยครับ
นิดนึงป๊อปนิดนึง
ทางขวา
เนี่ย
ยังไม่ใช่บันไดที่ต้องการ
เจอบันไดเมื่อกี้แบบโอ้ย ฮะ เออห่างอยู่
ทำไมขั้นสุดท้ายมันสูงขนาดนี้
เดี๋ยว นู่นรออยู่ห้องไปอีกนิดนึง แป๊บนึง
แล้วก็ถึง
แหมรอสบายเลยนะ <laughs> แต่เดินมารอบนี้ไม่ค่อยเหมือนกับว่าไม่ค่อย เมื่อย
หรอ
มันคงชาแล้วมั้ง
ป๊อปบอกเหรอเหรอเอาเต็นท์ไปถือ
ปอมระวัง ไปไหนวะ จะไปไหนวะ
มันเรียนที่หน้าผาอันนี้ละมั้ง
โอ้
มันหลังนะระวังนะ
เออ โอ้
เอามือจับมือ
เชื่อ ขอบคุณครับ โอ้ ต่ออีก ป๊อป ไม่ได้หรอ ไปข้างบนก็ได้
2 3 4 5 5 ชั่วโมงครับ
ใช่ครับ จริงป่ะ ได้ยินบางคนบอกว่า อีกอึบเดียวอีกอึดใจเดียวมาสักประมาณ เริ่มชั่วโมงได้แล้วรวมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสักที ตอนนี้เรามีความหวังนะเพราะว่า
เห็นแสงไฟ
เห็นแสงแห่งความหวังจาก เบื้องบนนะฮะ เราจะให้ดูกัน เรามาดูกันว่า อันนี้จะใช่ หรือไม่ใช่เถอะ ใช่ตักที
โอ้ย
ขาแข็งแล้ว ถึงยังถึงแล้วดิ ถึงแล้วดิ
โอ้ย ถึงแล้ว
โอ้ ถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วหลังแป
โอ้ย โหคนเยอะเวอร์
ยายขึ้นมาได้ยังไง
ครั้งหนึ่ง ในชีวิต
จะเดินเข้าป่า
เรา คือผู้พิชิตภูกระดึง
เฮ้ยเขาถ่ายรูปอ่ะ
น่ารักต่อแถวถ่ายรูปนี่คิวถ่ายรูปนะคะยาวมาก
ทุกคนที่มาถึงที่นี่ก็ต้องมาถ่ายกับป้ายนะครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือพิชิตภูกระดึงนะแล้วเราก็กำลังไป ต่อแถวถ่ายรูปกัน เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้ว
อะไรนะลูกภูมิใจในตัวลูกเอ้ยแม่ภูมิใจในตัวลูก
แม่ที่สุดในชีวิตละ
พิชิตความเป็น
ไม่ต้องปวดแล้วแค่นี้พอ
เออ
กลับไปสวัสดีครับพ่อ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอยู่ดีเปลี่ยนเลยพ่ออยากเดินป่าพ่อจังเลย
เรามาถึงจุดหลังแปที่จะมีป้ายเขียนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราพิชิตภูกระดึงในเวลา 16:00 น.
ก็คือขึ้นมาถึงจุดยอดนั่นแหละสุดยอดภูเขาหัวตัดของภูกระดึง ในเวลาประมาณ
16:55 น.
ตลกได้ของกูยังบ่าย 3อยู่เลย
15 นาฬิกา
บ่าย 3เท่าไหร่นะบ่าย 3:55เรามาถึงข้างบนกันแล้วนะซึ่งตอนแรกเราวางแผนไว้ว่าจะขึ้นมาถึงประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2นะฮะ แวะเยอะไปหน่อย
แวะทุกซ้ำที่มีร้าน
เติมน้ำตาลเวอร์กินทุกที่
แต่ยังไม่ใช่จุดที่เราจะกางเต็นท์ต้องเดินไปอีกประมาณ3 กิโลโดยประมาณ
3,500 เมตรจากตรงนี้เพื่อไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของวังกวางอ่ะที่เป็นจุด
สำหรับกางเต็นท์
เป็นจุดกางเต็นท์ของภูกระดึงนะฮะซึ่งระยะทางก็อีกประมาณ
3,000 เมตร
3,500 เมตรหรือประมาณ3 กิโลก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินทางอีก 3,000 กิโลไม่ใช่ 3,000 เมตรเพื่อไปที่ตรงนู้นกัน
อุณหภูมิตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 องศาเซลเซียส
ก็เย็นๆปะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเย็นเพราะว่า
เราเดินมาเหนื่อย
แล้วก็แทบว่าเรียกว่าเป็นคล้ายๆกลุ่มสุดท้าย
ใช่
กลุ่มสุดท้ายที่ขึ้นมา
เหมือนเราเป็นกลุ่มสุดท้ายเลย
ฉันยังเห็นป้า
ก็นั่นแหละก็ตามกันมาเนี่ย
ไม่คือเราเสพบรรยากาศทุกซ้ำไงเรา
ใช่ต้นไม้ทุกต้น
เสพบรรยากาศแดง
ร้านทุกร้าน
กินทุกร้าน
เราแบบซื้อของให้มันเป็น unseen ที่เป็น
ไข่เยี่ยวม้า
เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ไข่เยี่ยวม้า unseen
แตงโมว่า unseen แล้ว
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า unseen
ไข่เยี่ยวม้าต้องซื้อ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน ตอนนี้อยู่ในช่วง เดินทางไกลในวิชาลูกเสือ <laughs> ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เดินทาง 3.5 กิโลเมตร เพื่อจะไปที่จุดกางเต็นท์ ซึ่งก็ดีอย่างหนึ่งที่มันเป็นทางราบหมดเลย เพราะว่ามันเป็นภูเขาหัวตัด ข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ แล้วก็ฝั่งนี้น่าจะเป็น ที่ออกข่าวว่า มีไฟไหม้ภูกระดึงเนาะ ก็เห็นแต่ โครงไม้เก่าๆที่โดนเผา โอเค ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นทางตรงยาวไปเลย ไปถึงจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง กัน แล้วก็จะไปกางเต็นท์กัน แล้วก็จะกินข้าวด้วย หิว ชักหิว
มีจังหวะในใจทำตามลูกหาเออ
มันช่วยเรื่องอะไรนะ การแกว่งแขวนมันช่วยเรื่องอะไรนะ
น่าจะจังหวะปะจังหวะ
ใช่ มันจะทำให้แบบถ้าเราแขนไปอะขามันก็จะไปด้วย
อ๋อที่เข้ากับเพลงที่เปิดนะ
เพลงไง มา
เออใช่ คลิปหน้าต้องเน้นคลิปหน้าด้วยเหรอ กูซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะไม่เป็นไร
คือมาใช้ครั้งเดียว
เคยดูการ์ตูนที่มันร้องอะไรนะอ่อยๆวะ
อ้อยอ้อย
ไอออย
ให้ถ่ายเรื่องอะไรลอง
เรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรวะ
เรื่องมันน้องเอโอ
ที่เรียนทำบีก็แม่กูสอนอย่างนี้มันร้องอ่อยๆ
มันร้องอ้อย
ร้องเอโอ
เอโอฮะ
เออเอโอป่ะ
ไอ แม่กูสอนมันร้องอย่างนี้แม่กูดูกับกูทุกเช้าเลย
อ้อยอ้อย
บอกแม่
แม่จะบอกอ่อยๆแม่
ตอนเด็ก
อ้อยอ้อยมาแล้วลูกมาดูเร็ว
ฟังนะ แม่ไล่มาบอกว่าเนี่ย แม่ชอบเปิดการ์ตูนให้เฟิร์นดูนะเนี่ยที่มันชอบร้องอ้อย ผมก็นั่งนึกไปเลยเรื่องเหี้ยร้องอ้อย ไอ้ตัวที่มันมีหลายๆสีที่มันชอบโชว์จอตรงพุงอ๋อไอ้ที่ร้องเอโอ
โชว์จอตรงพุง
เครียดเลยกู
ไอเอกยังบอกอ่อยเลย